Water, gas, and power. Coming out of your cut. You're a real agency now.
Devil May Cry.
Scum! Don't move. Slay all. Let's end this, Dante. Prepare.
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่รายการของผมนะและนี่คือรายการจัด tier list กันครับผมนะและวันนี้ก็ตามเคยผมนะกับการจัด tier list อาวุธจากเกม Devil May Cry Peak of Combat ครับผมนะใน part ที่ 4 หรือ 3 ป่ะ ผมว่า 4 จำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้4นั่นแหละนั่นแหละ4นะก็เป็น part ที่ 4 แล้วกับการจัดอาวุธเกม Devil May Cry ผมนะ ซึ่ง part ที่แล้วที่ผมเคยบอกไปว่าอาวุธมันหมดแล้วใช่ไหมจริงๆอ่ะมันหมดครับผมนะก็รออัปเดตอาวุธใหม่เข้ามาใช่ไหมแต่ทีนี้คือมันมีอีกส่วนหนึ่งที่เราสามารถเอามันมาจัด tier list ได้ต่อครับผมนะ ก็คือ รูปลักษณ์สัตว์อาวุธ เอาง่ายมันก็คือ skin นั่นแหละ มัน <laughs> ก็คือ skin ของอาวุธนั่นเองครับผมนะอ๋อมันมี skin ด้วยนะเกมนี้ซึ่ง skin เนี่ยก็สามารถเอามาจัดได้เช่นกันครับผมเพราะว่า skin กับอาวุธเนี่ยตัวหลักใช่ไหมมันก็มีความแตกต่างหรือว่าดีไซน์ที่แตกต่างออกไปเพราะฉะนั้นเราสามารถเอามันมาจัดดีไซน์ความสวยความเท่ของมันได้อยู่ครับผมนะ แต่ว่าคลิปนี้ ผมขอเรียกเอามาเพียงแค่4ครับผมนะ4อาวุธ ครับผมว่า4รูปลักษณ์สาตาอาวุธหรือว่า4 skin อาวุธนั่นเองครับผมนะเพราะว่าช่วงนี้มัน ไม่ว่างก็เลยขออนุญาตเอามาเพียงแค่4สัตว์อาวุธครับผมนะเอามาแค่4ครับผมนะแล้วก็จะมีอีกอันนึงครับผมเป็นอาวุธใหม่ที่เพิ่งเข้ามาครับผมนะเพิ่งเข้ามาในตอนนี้นะปัจจุบันนี้เลยผมนะนั่นก็คือเป็นอาวุธประจำตัวของ V แล้วก็ตัวละครใหม่ด้วยนั่นคือ V นั่นเอง V ฟันร้ายนิรันดร์ครับผมนะเป็นตัวละครใหม่มาพร้อมกับอาวุธใหม่เลยแล้วก็จะเอาอาวุธใหม่นั้นมาจัดครับผมนะแล้วก็ จัดทางด้านของ skin หรือรูปลักษณ์อีก4ครับผมนะก็คลิปนี้ก็รวมเป็น5อาวุธนั่นเองนะผมนะ5อาวุธ มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไม่ใช่เป็นการเสียเวลาก็คือไม่มีเวลาเพราะฉะนั้นเราจะมารีบจัด tier กันเลยดีกว่าผมนะมาเริ่มกันเลยดีกว่าเริ่มจากอาวุธแรกอ้อลืมบอกไปว่า tier ก็เหมือนเดิมผมมี S A B C Perfect สวยเท่ดูดีแล้วก็ธรรมดาครับผมนะ มาเริ่มจากอาวุธชิ้นแรกซึ่งเป็นอาวุธใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาในตู้นี้เลยผมนะนั่นก็คือ Eye of Blizzard หรือชื่อภาษาไทยก็คือภัยพิบัติพายุหิมะ เป็นอาวุธเรียกได้ว่าเป็นอาวุธหรือสัตว์อาวุธประจำตัวเลยผมนะมาพร้อมกับตัวละครตัวใหม่เลยผมนะ ก็คือเป็นอาวุธของ V Eternal Nightmare ผมนะหรือว่า V ฝันร้ายนิรันดร์นั่นเอง นะเป็นอาวุธชิ้นใหม่ อาวุธชิ้นนี้ก็เป็นอาวุธไม้เท้าเช่นเดิมผมเป็นไม้เท้าของตัวละคร V ผมนะ V ที่ รูปทรงของอาวุธชิ้นนี้จะเหมือนน้ำแข็งเพราะว่า V ในเกม Peak of Combat เนี่ยที่เข้ามาใหม่เนี่ย มันเป็นธาตุน้ำแข็งครับผมนะV ร่างนี้เป็นธาตุน้ำแข็งนะเป็น Nightmare ที่เป็นธาตุน้ำแข็งอาวุธชิ้นนี้ลักษณะของมันเหมือนเป็น น้ำแข็งที่เป็นไม้เท้าแล้วก็มี เรียกว่าเป็นไม้ดำๆมาคุมน้ำแข็งอีกทีนึงซึ่งเป็นเกล็ดเหมือนกับน้ำแข็งนะผมนะเป็นน้ำแข็งคริสตัลน้ำแข็งอยู่ด้านในซึ่งถามว่าสวยไหมค่อนข้างสวยนะ มันสวยกว่าไอ้ไม้เท้าที่เคยจัดไปเมื่อหลายคลิปแล้วอ่ะมันดูสวยกว่าแต่ว่า รูปทรงมันก็ยังดูเป็นไม้เท้าที่มันดูไม่ค่อยดูดีสักเท่าไหร่นะแต่ว่าสีมันค่อนข้างสวยนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นแล้ว tier ของอาวุธชิ้นนี้ผมขอให้เป็นทางด้านของ ธรรมดาก็แล้วกัน นะธรรมดายังไม่ถือว่าดูดีครับผมเพราะว่ารูปลักษณ์มันยังดูไม่ เรียกได้ว่าไม่ค่อยถูกใจและอีกอย่างคือผมไม่ค่อยชอบอาวุธที่เป็นไม้เท้าด้วย นะประมาณนี้โอเคอาวุธใหม่ที่จัดมีแค่ชิ้นเดียวผมนะต่อไปอีก4ชิ้นจะเป็นรูปลักษณ์ศาสตราวุธหรือ skin นั่นเองหรือ skin อาวุธขอเริ่มจากต่อเลยก็คือไม้เท้าเหมือนเดิมผมนะเป็นไม้เท้าของวีอีกแล้ว มีชื่อว่า Frozen Might อ่านผิดอ่านถูกขออภัยผมนะชื่อภาษาไทยก็คือพลังปิดกั้นน้ำแข็ง ซึ่งอาวุธชิ้นนี้หรือว่า skin ของชิ้นเนี้ยมันเป็น skin เฉพาะของอาวุธ Eye of Blizzard หรือว่าภัยพิบัติพายุหิมะครับผมนะคือมันเป็นเรียกได้ว่ามันเป็น skin โดยเฉพาะของอาวุธชิ้นนั้นเลยครับผมนะอาวุธชิ้นนั้นเลย คือมันไม่สามารถเอาไปใส่ไอ้ไม้เท้าอันอื่นได้นะคิดว่านะเพราะว่ามันเขียนว่าเป็น อาวุธ เป็นศาสตราวุธ รูปลักษณ์สไตล์ของอาวุธ Eye of Blizzard ก็คือมันสามารถเป็นก็คือมันเป็น skin ที่เอาไปใส่ให้กับไอ้ตัวไม้เท้าอันเมื่อกี้อ่ะ มันไม่สามารถเอาไปใส่ให้กับไอ้ skin อื่นได้ คือมันจะมี skin ของมันเองว่าพูดอย่างนี้ดีกว่า อาวุธชิ้นนี้ได้รับจากไหนครับผมนะอาวุธชิ้นนี้จะได้รับจากอีเวนต์ล่าสุดที่มาเลยผมนั่นก็คือ V ฝันร้ายชุดรันในฐานะของของขวัญสัตว์อาวุธพิเศษนะเราจะต้องอัพดาวของไอ้เจ้าตัว Eye of Blizzard หรือว่าภัยพิบัติพายุหิมะเนี่ยให้เป็น4ดาวนะพอว่าอัพเป็น4ดาวปุ๊บเราจะได้อาวุธชิ้นนี้หรือ skin ชิ้นนี้มาแบบฟรีๆผมนะ มันก็ไม่ถือว่าฟรีป่ะ ไอ้คือต้อง4ดาวเลยด้วยต้องสุ่มให้ได้ถึง5ชิ้นน่ะโอ้โห มันฟรีตรงไหนวะ แล้วแม่งโคตรเกลือเกมโอ้โหเกลือชิบหาย อาวุธชิ้นนี้มีความแตกต่างจากอาวุธก่อนไหมมันมีความแตกต่างตรงที่ว่าลักษณะของมันเนี่ยจะหนากว่าอาวุธก่อนครับผมนะจะหนากว่าแล้วก็มีทางด้านของ ไอ้สีดำๆเนี่ยครอบไอ้เจ้าเกล็ดหิมะเกล็ดไอ้ที่มันสีฟ้าเพชรข้างในอ่ะมากกว่าและรูปทรงมันก็ มี ดูใหญ่กว่าอันก่อนก็คือเป็นไม้เท้าที่มีทรงที่ใหญ่กว่าอันก่อนมีใหญ่กว่าอันเมื่อกี้อ่ะใหญ่กว่าเมื่อกี้ถามว่าดีไซน์มันแตกต่างไหมมันก็แตกต่างแต่ว่า มันผมว่าสีมันสวยน้อยลงกว่าอันเมื่อกี้ว่ะ อันเมื่อกี้มันมีสีที่ดูดีกว่าแต่อันนี้คือสีมันไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ไม้เท้ามันก็ดูตรงไม่ค่อยดีเหมือนกับอันเมื่อกี้เพราะฉะนั้นเราอาวุธชิ้นนี้ก็ให้ไปเท่าๆกันเลยนะผมนะทั้ง skin ทั้งอาวุธของมันเองอ่ะ ไปอยู่ด้วยกันนี่แหละ <laughs> อยู่ด้วยกันไปเลยไปอยู่ tier C ไปเลยนะก็ยังดูธรรมดาอยู่นะผมสำหรับผมนะ มาอาวุธชิ้นต่อไปเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปอย่างรวดเร็วผมนะเป็นอาวุธทางด้านของปืนกันบ้างครับผมนะเป็นปืน ที่มีชื่อว่า Doomsday Prophecy นะอ่านผิดอ่านถูกขออภัยผมนะออกเสียงไม่ค่อยเป็นหรือว่าชื่อภาษาไทยก็คือคำทำนายวันโลกวินาศ วันโลกาวินาศนะ ซึ่งอาวุธชิ้นนี้เป็น skin เฉพาะของอาวุธที่มีชื่อว่า Danger Close หรือว่าเตือนภัยนั่นเองครับผมนะเป็น skin อาวุธของไอ้เจ้าเตือนภัยที่จัดไปในเพื่อ part ที่แล้วครับผมนะเมื่อ part ที่แล้ว ซึ่งเป็นอาวุธประจำตัวของ Lady Frosty Grace หรือว่า Lady แม่มดน้ำแข็งครับผมนะแม่มดน้ำแข็งอาวุธชิ้นนี้ได้รับจากไหนผมนะก็คือได้รับจากร้านค้าผมนะเป็นร้านรูปลักษณ์ จากแฟชั่นสารตาวุธนะผมนะจะอยู่ขายอยู่ที่ราคา680เพชรเหลือง680เพชรเหลืองคือสามารถเอาไปซื้อได้นั่นเองสามารถไปซื้อสารตาวุธชิ้นนี้ได้ก็คือเป็น skin นะskin เอามาใส่ให้กับเจ้าเตือนภัยหรือว่า Danger Close นั่นเอง ลักษณะของปืนชิ้นนี้แตกต่างจาก Danger Close ไหมก็แตกต่างมากเลยผมนะตรงที่ว่า เจ้าตัวกระบอกเนี้ยมันมีความใหญ่กว่ามีความใหญ่กว่าของ Danger Close แล้วก็มันมีเหมือนมีอะไรไม่รู้ไอ้กลมๆด้านบนของปืนแล้วก็สีของอาวุธซึ่งค่อนข้างสวยกว่าอันที่แล้วผมนะอันที่แล้วมันดูดำไปหมดนะมันดูไม่ค่อยสวยอันนี้คือยังดูแบบเขาเรียกว่ามันยังมีสีสันมีสีทองขอบทอง มีแสงมีอะไรตรงเนี้ย มันยังพอดูดีกว่าอาวุธที่แล้วนะที่เป็น Danger Close เพราะฉะนั้นอาวุธนี้ผมค่อนข้างที่จะชอบมันเลยผมนะก็ขอให้ทางด้านของ ดูดี ขอไปดูดีก็แล้วกัน ทีที่แล้วเนี่ยของ Danger Close ผมให้ C ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ผมขอขึ้นมาก็คือเป็น B แล้วกันนะถือว่าเป็นอาวุธที่ค่อนข้างดูดีเลยนะผมนะไม่ได้แย่นะมันไม่ได้แย่ อาวุธชิ้นต่อไปผมเป็น มากีตาร์กันบ้างครับผมมันเป็นกีตาร์ มีชื่อว่า Sound of Silence หรือในชื่อภาษาไทยก็คือเสียงแห่งความเงียบ เป็นรูปลักษณ์สัตว์อาวุธหรือว่าเป็น skin อาวุธของเบนชีทรูนหรือว่าเสียงอสูรนะผมนะที่เป็นสัตว์อาวุธเฉพาะดันเต้ one man show หรือว่าดันเต้ร็อกเกอร์นั่นเองครับผมนะดันเต้ร็อกเกอร์ซึ่งมีเพียงตัวเดียวในเกมนั่นเองนะมีตัวละครตัวเดียวที่ใช้กีตาร์ตัวเดียวในเกม ลักษณะของอาวุธชิ้นนี้ครับผมนะก็คือมันก็จริงๆมันก็ไม่ได้แตกต่างจากอาวุธก่อนเลยผมนะก็คือมันไม่ได้แตกต่างจากเจ้าเสียงอสูรเท่าไหร่แต่ว่ามันจะมีเขาเรียกว่ามี อะไรล่ะคือไอ้ตรงที่มันเป็นแสงสีฟ้าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะชัดกว่าอันที่แล้วอันที่แล้วคือมันจะมีเกล็ดมาคุมไอ้เจ้า ไอ้แสงสีฟ้าข้างในอ่ะมากกว่าแล้วจะตรงปลายเนี่ยจะมีสีแดงๆม่วงๆอยู่ใช่ไหมแต่ว่าอาวุธชิ้นเนี้ย มันไม่มีสีแดงๆม่วงๆผมนะจะเป็นสีโทนเดียวกันเกือบหมดเลยผมเป็นสีม่วงฟ้าเกือบหมดเลย เกือบหมดเลยแล้วก็อันที่แล้วเนี่ยมันแบบ ดูไม่ค่อยสวยแต่อันนี้ผมว่า มันก็ดูไม่ค่อยสวย <laughs> มันก็เหมือนกันเลยก็บอกว่าเหมือนกันเลยอ้อได้รับจากทางไหนบ้างก็คืออาวุธชิ้นนี้หรือว่าสัตว์อาวุธชิ้นนี้รูปลักษณ์นะ skin ชิ้นนี้ได้รับจากร้านเหมือนกันผมนะร้านลูกรักนะผมนะในแฟชั่นสัตว์อาวุธ680เพชรเหลืองเหมือนกับไอ้เจ้า Doomsday Prophecy เหมือนกันนะผมนะเป็น ราคาเดียวกันนะ680เพชร ดีไซน์ก็จากที่ผมบอกไปมันก็ไม่ได้แตกต่างจากอันก่อนเพราะฉะนั้นแล้วผมก็ให้ tier ธรรมดา นะก็ให้ tier ธรรมดาไปด้วยกัน ไม่มีอะไรมากเลยจริงๆมันแค่เปลี่ยนนิดหน่อยอ่ะมันเปลี่ยนแค่นิดหน่อยเองอ่ะมันน่าจะเปลี่ยนเยอะกว่านี้นะหรือว่าเขาขี้เกียจอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มาครับผมอาวุธชิ้นสุดท้ายสั้นๆนะไม่ได้ยาวมากนะ อาวุธชิ้นสุดท้ายเนี่ยก็เป็นอาวุธปืนประจำตัวของเลดี้ผมนะถามว่าเป็นปืนที่ดูดีไหมอันนี้ผมว่าน่าจะดูดีสุดในนี้แล้วมั้ง <laughs> คิดว่านะ มีชื่อว่า Nocturnal Crown ครับผมนะหรือว่ามงกุฎแห่งราตรีนิรันดร์นะผมนะภาษาไทยมงกุฎแห่งราตรีนิรันดร์ รูปลักษณ์ศาสตราวุธชิ้นนี้เป็น เรียกได้ว่ามันเป็น skin ที่มันไม่มีอาวุธเฉพาะ เข้าใจไหมคือมันไม่มีอาวุธเฉพาะ คือไอ้เจ้าสามอาวุธที่ผมพูดไปอ่ะ ไอ้ skin อาวุธหรือว่าไอ้รูปลักษณ์ศาสตราวุธที่พูดไปเนี่ยมันจะมีเป็น skin เฉพาะของมันนะผมนะอย่างไอ้เจ้าคำทำนายวันโลกา วินาศใช่ไหมมันจะเป็น skin เฉพาะของเตือนภัยใช่ไหมแต่ว่าไอ้อาวุธชิ้นเนี้ยไอ้อาวุธมงกุฎนิรันดร์เนี่ย มันไม่มีอาวุธที่เป็นประจำตัวแต่ว่าในข้อมูลเนี่ยมันเขียนว่าเป็น รูปลักษณ์ศาสตราวุธของสวิฟ อาร์เนลใช่ไหมอ่านถูกปะวะไม่รู้อะ เอาไงคือก็คือเลดี้ราชินีคลังแสงครับผมนะมันเป็น เขาเรียกมันเขียนว่าเป็นอาวุธหรือเป็นศาสตราวุธเฉพาะตัวของตัวนั้นเลยผมนะผมคิดว่ามันน่าจะใส่กับอาวุธชิ้นไหนก็ได้ที่เป็นของเลดี้ราชินีคลังแสงก็คือมันเป็น skin ที่สามารถเอาไปใส่ให้กับเลดี้ราชินีคลังแสงว่าเลดี้ราชินีคลังแสงจะใส่อาวุธชิ้นไหนสามารถใส่ skin นี้ได้เลยครับผมนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะ แต่ว่ามันไม่สามารถเอาไปใส่ให้กับอีก lady ตัวหนึ่งก็คือ Lady Spark ครับผมนะที่มันเป็นอาวุธเหมือนกันคืออาวุธชิ้นนี้มันไม่สามารถเอาไปใส่ได้ผมคิดว่าอย่างนั้นนะเพราะว่ามันเขียนไว้ว่าเป็นศาสตราวุธเฉพาะกับ lady ราชินีคลังแสง ได้รับจากไหนคือผมไม่รู้ว่ามันได้รับจากไหนคือข้อมูลมันเขียนแค่ว่ารูปลักษณ์พื้นฐาน มันเขียนแค่ว่ารูปลักษณ์พื้นฐาน <laughs> คือมันอยู่ตรงไหนวะไม่รู้เหมือนกันนะมันไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนเดี๋ยวเรามาดูเรื่องดีไซน์ของมันดีกว่าดีไซน์เนี่ยค่อนข้างเท่เลยนะ คือมันเป็นปืนแบบเขาเรียกว่าเป็นกึ่งโบราณอ่ะกึ่งโบราณกึ่งใหม่ที่มันผสมกันอ่ะ กึ่งโบราณกึ่งใหม่แล้วก็มีแบบเหมือนเป็นค้างคาวปะค้างคาวตรงปากกระบอกปืนที่มันอ้าปากอยู่อ่ะ ค้างคาวมีใบมีดมีใบมีดแล้วก็รูปลักษณ์เหมือนกับ ปืนโบราณนะที่มันอยู่ในยุคปัจจุบันเข้าใจไหมคือมันเป็นปืนโบราณที่อยู่ในยุคปัจจุบันถ้าบอกว่าเป็นปืนปีศาจเนี่ยผมก็เชื่ออยู่ <laughs> แล้วมันเป็นปืนปีศาจเนี่ยผมก็เชื่ออยู่นะ มาให้เชียร์กันดีกว่าเชียร์ผมขอให้ทางด้านของ ดูดีผมค่อนข้างชอบมันนะไอ้กระบอกเนี่ย ค่อนข้างชอบมาเลยผมขอให้ทางด้านของดูดีแล้วกันนะมันเป็นปืน เหมือนเป็นปืน เขาเรียกว่าอะไรล่ะเป็นปืน เหมือนแบบรูปลักษณ์ดีไซน์เหมือนโบราณแต่ว่าเป็นปืนที่อยู่ในยุคปัจจุบันอะไรประมาณนี้มันค่อนข้างที่จะดูดีนะดูดีสีมันก็ถามว่าสีมันดูดีไหมสีมันก็ไม่ได้สวยขนาดนั้นแต่ว่าด้วยรูปลักษณ์ของมันเนี่ยมันถือว่าดูดีมันเหมาะกับ ปืนมันอ่ะก็คือสีของมันอ่ะมันเหมาะกับปืนของมันเข้าใจไหมมันเหมาะกับปืนของมันมันไม่ได้แบบ สวยเวอร์วังอลังการอะไรประมาณนี้นะ ก็ประมาณนี้ผมนะก็สั้นๆไปผมนะมันไม่มีอะไรมากครับผมนะผมว่า ไม่มีเวลาด้วยผมนะคือผมต้อง แบ่งเวลาด้วยผมนะจริงๆก็อยากจะหาคนตัดคลิปมาเนาะจ้างคนตัดคลิปมาทำไปจ้างคนตัดคลิปมา แต่ว่ากลัวไม่ถูกใจตัวเองอีกอ่ะ อีกอย่างตอนนี้ซับมันก็ยังไม่เยอะด้วยผมนะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ครับผมนะหรือว่ากดติดตามผมนะจะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลยผมนะสำหรับวันนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะผมนะไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปก็ รูปลักษณ์ตัดอาวุธครับผมนะคือ skin เหมือนเดิมครับผมนะ skin เหมือนเดิมแต่ว่าจะเอาที่เหลือมาจัดตู้นะแต่จะเอาที่เหลือมาจัดอาจจะไม่รู้ก็ต้องดูก่อนว่าผมจะสามารถเอามาจัดได้เยอะหรือเปล่านะผมนะ แต่ที่ว่าแหละคือเวลามันไม่ค่อยมีด้วยนะผมนะ ก็ ไปละบ๊ายบาย